คุณผู้ชมครับ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เองนะสั่งไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ ประมาณสัปดาห์หนึ่งก็มาถึงแล้ว นี่คือเครื่องฟอกอากาศมาแบบนี้เลยครับ มาอย่างนี้เลยไม่มีอะไรเลยเขาก็แปะ นะแหวกแปะให้ใบรายการอยู่ข้างหน้านี่ฮะ ก็นี่ฮะทุกอย่างก็ เรียบร้อยดีกล่องสภาพ ไม่เสียหายนะครับ ไม่เสียหาย
อันนี้เหมือนโดนแกะเลย
แต่อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนรอย น้องแต่ไม่ เขามีเทปกาวอยู่อะ
อืม
มีเทปกาวอยู่ เทปกาวทับอยู่อ่ะเปิดเลยนะ
เปิดเลยเปิด
อ่ะ ฉีกกันมาเลยนี่ โอ้ฝั่งนี้เขาแปะมา
มันไม่ติดด้วย
อ่ะ เอาเทปกาวแปะมานะครับชิ้นหนึ่ง ก็ เครื่องฟอกอากาศที่สั่งมานี่ก็สืบเนื่องมาจากคลิปตามล่า เจ้าตัวร้ายฝุ่นละอองในห้องนอนของเรานั่นเองนะครับ เจอแล้วปรากฏว่าโอ้โหฝุ่นละอองในห้องนอนนี่มันเยอะมากเลย นะฮะเราก็ลองหายใจมันเข้าไปก็เลยตัดสินใจ ทดลองสั่งไอ้เจ้าตัวนี้มา เอามาทดลองใช้นะครับสั่งตัวนี้มาลองใช้อ่ะ นี่ อย่างนู้นไม่มีอะไรแล้วนะ นี่ไม่มีอะไรแล้วครับก็มีแต่คู่มือรีโมท อ่ะมีอันนี้นะครับ หมดแล้วนะ เนี่ยมีคู่มือมีรีโมทแค่นี้เองนะคู่มือก็ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยดู ก็ดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องโอเคครับไม่แตกสลายนะครับ
ราคา
ไม่แตกสลายราคาหนึ่ง
1,114 บาท
โอเคพร้อมส่งนะ นี่พร้อมส่งนะครับจาก
1,114 บาทพร้อมส่งจาก
พร้อมส่งจากค่าย
Shopee
โอเค ก็ เขาจะมีติด ปิดเทปกาวไว้นะลองแกะดูที่ว่า เขาปิดไว้ข้างในมันจะต้อง มีไอ้เนี่ย ไอ้อะไรนะไส้กรองเราดูซิว่าไส้กรองเป็นยังไง
เราจะไปแกะเหรอ
ถ้าเรา ฮะ
เราจะไปแกะของเขาเหรอ
ต้องแกะสิไม่แกะจะรู้ได้ไงว่าไส้
ไม่ใช่แกะไส้กรองออกมาดูเหรอ
ก็ลองดูว่าไส้กรองตรงไหน
ก็
เพราะว่าเราต้องใช้ต้องดูไส้กรองไง มันจะต้องดูดลมเข้าทางด้านหนึ่งแล้วก็เป่าออก เป่าลมออกด้านบน ตามที่เราดูใน อย่างนี้แนะนำกันนะ ผู้ชมครับหมุนไปหมุนมาเช็คดูเจอนี่ครับ เนี่ย นะฮะการประกอบที่ ฝาครอบตัวนี้เข้าไปไม่สนิทเดี๋ยวเราลองเปิดดูที่ว่าตรงนี้มันคืออะไร โอเคแป๊บนึงครับ ผู้ชมครับ แผ่นกรองน่าจะยังไม่ได้ใช้งานเราก็ต้องแกะตรงนี้นะครับดึงตรงนี้ออกมานะครับ เนี่ย ดึงตรงนี้มามันจะมีเดือยล็อกตรงนี้ครับ เนี่ยกดแล้วก็ดึงออกมาง่ายๆนะครับ แล้วก็จะเห็นข้างในเป็น ไส้กรองซึ่งไส้กรองเขายังไม่ได้ใช้งานเขาห่อพลาสติกมานะฮะถ้าเราไม่แกะมาถอดพลาสติกเนี่ยแล้วเปิดเครื่องใช้เลยมันจะกรองอะไรไม่ได้เลย ก็ ไส้กรองก็ต้องตัดนะครับ ตัดไปเลย ตัดแล้วก็ดึงเอาไส้กรองออกมานะครับ ไส้กรองออกมาแล้วก็ ไส้กรองเขามีหลายชั้นอยู่นะครับหลายชั้นอยู่ ตรงกลางนี่จะเป็นฟองน้ำนะครับเป็นฟองน้ำ เมื่อกี้เขาอยู่อย่างนี้ครับต้องเอาสี ฟ้านี่ออกด้านนอก ตรงนี้ก็เป็นพัดลมดูดอากาศ นะ ครับมันจะแน่นพอดี จะตึงพอดีครับพัดลมดูดอากาศ อากาศก็วิ่งผ่านนี่มันก็น่าจะกรอง พวกฝุ่นผงในห้องนอนเรานะในห้องอ่ะ เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยอากาศที่ สะอาดออกช่องนี้ปราศจากฝุ่นละออง โอเค
ยี่ห้ออะไรนะ
นี่แหละครับ Verntech ยี่ห้อ Verntech นะครับ มีหลายยี่ห้อครับ ราคาประมาณนี้ฮะ หลักการมันง่ายๆครับมีเอาแผ่นกรองมาเหมือนไอ้เครื่องกรองอากาศรถยนต์ ก็น่าจะช่วยได้อาจจะไม่ 100% หรอกแต่ว่าเอาแค่สัก 70-80 ก็โอเคแล้ว แล้วก็ประกอบเข้าไป นะครับแล้วก็ดันเข้าไปแค่นี้ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวลอง เสียบไฟดูนะฮะไปลองเสียบไฟในบ้านดูแป๊บหนึ่งครับตามมาคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยก็มีสัญญาณไฟขึ้นที่ ปุ่มปิดเปิดเราลองแตะครับ พอแตะปั๊บ เครื่องก็จะเริ่มทำงานเลย เนี่ย มีลมออกครับมีลมออก ส่วนลมเข้าจะอยู่ด้านข้างนะครับด้านข้าง นี่นะครับ ด้านข้างที่จะเป็นช่องลมเข้าทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้าน ลมพร้อมฝุ่นละอองจะวิ่งเข้าช่องนี้ทั้งสองด้านนะครับซ้ายขวา แล้วไปผ่านเครื่องกรองแผ่นกรองแล้วก็มาออกช่องนี้ นี่ฮะ ก็จะมีบอก พัดลมนี้เร่งความเร็วได้3ระดับ นะ ก็โอเคเสียงเงียบดี ใช้ได้ครับ นะฮะก็ การ แกะกล่องทดสอบประสิทธิภาพสินค้าออนไลน์ชิ้นนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับก็ ประสบความสำเร็จนะครับใช้การได้นะฮะใช้การได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะฮะ เป่าลมออกมาลมก็ ไม่แรงมากโอเคครับแต่ว่าปรับได้3ระดับก็โอเคอยู่ในห้องนอนเราคงไม่ต้องการลมแรงมากจนเกินไป นะฮะ เนี่ยก็จะมีแรงลมดูดเข้าซ้ายขวานะฮะเอามือวางตรงด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีแรงลมดูดเข้าไป นะฮะ โอเคครับ น่าจะใช้ได้อยู่แล้วเดี๋ยวคลิปการใช้งานจริงคอยรอดูคลิปต่อไปนะครับจะเป็น EP 2 ของ การตามล่าฝุ่นละอองในห้องนอนนะครับไปตาม EP 2 นะครับเป็นการใช้งานตัวนี้ ครับโอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับปลอดโรคปลอดภัยนะครับปลอดภัยจากฝุ่นละอองทั้งหลายแหล่ในห้องนอนครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ